สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PingShiRo Channel นะครับผม วันนี้เรามาเล่นเกม Core Keeper กันนะครับผม เป็นเกมขุดเหมือง ขุดใต้ดิน เป็นเทพเจ้าของการขุด เป็นนักขุดในตำนานเกมนี้ ขุดจนเหนื่อยอะ ขุดจนปวดหลังอะเนี่ยผมเนี่ย แล้วก็วันนี้เราจะมาตีบอสสไลม์ ผมไปเจอรังสไลม์มา บอสตัวใหญ่มาก อยู่ข้างล่างเนี่ย อยู่ข้างหน้า นั่นไง บอสสไลม์ยักษ์ ผมจะเอาดาบเข้าไปตีมันดี หรือว่าจะยิงมันดี มันดูโหดมากเลยอะ คือผมเพิ่งเริ่มเล่นได้ไม่กี่ชั่วโมงเองอะ ผมก็ไปฟาร์มที่อื่นมาเว้ย ฟาร์มแบบทางขวานู่นนี่นั่นน่ะ ปรากฏว่าบอสแม่งอยู่ใต้บ้านเราไปนิดนึงเอง ผมไม่ได้ฟาร์มข้างล่างเลยไง ผมไปฟาร์มทางขวาหมดเลย ขวากับบนซะส่วนใหญ่ ข้างล่างไม่ได้ฟาร์มเนี่ยเพิ่งจะเจอ เดี๋ยวเราลองบวกดู เฮ้ย เฮ้ยมันโดดกลับ ถ้ามันโดดกลับแล้วเลือดมันน่าจะรีนะ เมื่อกี้ผมยิงไปนิดนึง เฮ้ยเลือดมันลดเยอะอยู่ อาวุธเรามันก็ใช้ได้เหมือนกันนี่หว่า เฮ้ย มันหนืดอะพื้นมันหนืด หลบได้ เกือบไป มันโดดข้ามเลย จะตายแล้ว จะตายแล้ว โอ้ยเจ็บ เจ็บ เฮ้ย พอได้อยู่ โดนเป็นขีดๆ โดนไป2ทีแล้วอะ อุ้ยเฉียด เฮ้ย บอสโกรธว่ะ โกรธแล้วมันจะเป็นไงผมไม่รู้ หนีก่อน หนีก่อน ขอดูท่าทางก่อน ผมไม่เคยตีบอสมาก่อน มาดิ โอ้ย โอ้ย จะโดนแล้ว อุ้ย อุ้ย โดนแล้ว ไอ้ติด ไอ้ชิบหายแล้ว โอ้ย จะตาย ผมจะตาย ยิง สู้มัน สู้ สู้ นิดนึง เรียบร้อย โอ้โห เกือบตาย ดูเลือดผมดิ อุ้ย เกือบตาย ผมไม่รู้ด้วยว่าถ้าเกิดว่าตายเกมนี้มันเป็นไงอ่ะ มันไปเกิดใช่ไหม อันนี้ผมมือใหม่มากเลยนะทุกคน คือจริงๆบอสอาจจะไม่เก่งมากหรอก คนอื่นเขาไปไกลแล้วผมเพิ่งเล่นได้ไม่นานนะ ก็ใครที่เล่นเกมนี้อยู่ก็เข้ามาแนะนำผมได้ เข้ามาสอนหน่อย นี่มันคืออะไรไม่รู้ขอตีก่อน มันไม่ตายวะ อ๋อ คือ NPC ไว้คุยขายของ <laughs> เมื่อกี้ผมก็ตีตั้งนาน <laughs> โอ้ยมือใหม่จริงๆเกมนี้ ถ้าเกิดว่าคนสนใจเกมนี้เยอะผมอาจจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะ เกมมันแบบ เพลินๆดีอะชิวๆผมเล่นโซโล่อยู่ตอนนี้ เริ่มรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วขุดเยอะเกินจนเหนื่อยแล้วเริ่มอยากแบบมีตี้เล่นนะ เผื่อใครสนใจแบบเฮ้ยอยากมาเล่น กับผม ตอนนี้ผมหาคนสร้างบ้านอยู่ พอดีผมเป็นคนที่แบบว่า ไม่มีหัวทางด้านสถาปัตยกรรมสักเท่าไหร่ <laughs> ผมขาดคนสร้างบ้านอยู่ ผมนี่สายโง่เลย ขุดอย่างเดียว ขุดไปเรื่อย ตอนนี้ผมอะขุดหาแร่ไปเรื่อย ถ้าเกิดว่าใครจะเป็นคนสร้างบ้านให้ผม ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผม เรามาตั้งตี้กัน ตอนนี้ผมเล่นคนเดียวเลยโซโล่เงาเงาเลยโซโล่เงาเงาเลย ชวนเพื่อนเพื่อนก็ไม่เล่น เพื่อนกำลังคิดกันอยู่ว่า เอ๊ะ จะเล่นดีไหมนะ จะเล่นดีไหมนะ นี่ โอ้โห ดาบผมโคตรแรงอ่ะ หวดทีเดียวตายอ่ะ ผมก็ฟาร์มไปพอตัวเหมือนกันนะ ของผมมันก็แบบ สำหรับมือใหม่ของผมก็แบบค่อนข้างไป ไกลระดับหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าเทียบกับมือใหม่อ่ะ ตอนแรกผมมาติดหาแร่ดีบุก หาไม่ได้ ตอนแรกหาแต่แร่ทองแดง ก็เลยติดอยู่ประมาณหลายวันนะ เพราะว่าวันหนึ่งผมเล่นไม่เยอะเนาะ วันหนึ่งก็ชั่วโมงหนึ่ง 2 ชั่วโมง ติดอยู่หลายวันน่ะ แล้วอยู่ๆมีอยู่คืนวันก่อนไปเจอแร่เหล็ก แล้วก็เจอแร่ดีบุกเลย ก็เลยไปต่อได้ ก็เลยสร้างของต่อได้ ตอนนี้ก็เลยแบบรู้สึกว่าตัวเองเริ่มเก่งขึ้นแล้ว แต่ว่าที่เหลือทำอะไรไม่เป็นเลยนะ ทำได้แค่นี้แหละ ขุดกับตีสลาม <laughs> แล้วก็มีวิ่งไปเจอบอสอะไรไม่รู้อ่ะ เหมือนจะเป็นหนอนตัวใหญ่ๆ วิ่งน่ากลัวมาก ไม่รู้เขาเรียก ไม่รู้ว่ามีคนปราบได้หรือเปล่า แม่งวิ่งได้น่ากลัวมาก บอสตัวโคตรใหญ่ เกือบหลบไม่ทัน ก็คร่าวๆจะประมาณนี้นะครับผม ก็ เดี๋ยวอาจจะมีทำคลิป แบบว่าเริ่มเล่นใหม่ๆแต่ตอนที่ผมฝึกอยู่ไง ผมเลยยังไม่กล้าทำคลิปแบบสอนคนอื่นเล่นเนาะ ผมก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่อง ผมไม่กล้าทำคลิปสอนใครเล่นเลย <laughs> แต่หาคนเล่นด้วยอยู่ ถ้าใครสนใจก็ลองทักหลังไมค์มาได้ครับผม ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ